ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ณม้วนเทปเก่า ก็วันนี้ก็จะมีม้วนเทปเก่าๆอ่าที่อ่าสมัยยุค เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เนาะเป็นม้วนเทปเก่าอ่าที่ทุกวันนี้หายากแล้ว ใครที่ชื่นชอบศิลปินเก่าๆ อยากเก็บไว้ดูอยากได้โปสเตอร์ อยากเก็บสะสม ก็สามารถที่จะทักมาคุยอ่าทักมาถามราคาได้ ก็มีหลายแบบ อ่าก็มี หลายศิลปินอ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบ อยากได้ไปเก็บสะสม ก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆด้านข้าง พร้อมราคา แล้วก็เฟซกลุ่มที่ท่านสามารถเข้าไปพูดคุยหรือ อ่าทักทายต่อรองราคาหรือจะ อ่าสั่งแบบไหน ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ใครที่สนใจก็มีช่องทางติดต่อคือทาง ไลน์ และก็ทางเฟซนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ